ล่าสุดวันนี้ วันที่ หก กันยายน เอฟ ทักษอรได้ออกงานอีเวนต์และเธอได้ตอบคำถามเรื่องข่าวที่โยง ทิม พิธาด้วยว่ามากกว่ามากกว่าเราเป็นเพื่อนกันและคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ข่าวเอฟกับทิมมีมาสักพักแล้วและไม่แปลกใจอะไร เราเป็นเพื่อนกันคุยกันยังเหมือนเดิม ชินแล้ว เราก็คุยกันเขาก็บอกว่ามีพูดถึงเราบ้าง เอฟบอกทิมว่าสบายใจได้เลยเอฟอยู่ตรงนี้มานานรู้ว่ามันเป็นยังไง เราอยากให้บรรยากาศการสัมภาษณ์มันดี ทุกคนรับรู้ว่าเอฟกับทิมเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว สิบถึงยี่สิบ ปีแล้ว บางทีก็โดนคนอื่นๆดุว่าเรียกทิมเฉยๆงั้นเรียกคุณทิมนะคะ ถ้าทุกคนเป็นเพื่อนเอฟก็คุยกับเอฟได้โดยตรงไม่ห่วงอะไรเลย แต่ห่วงเรื่องคอมเมนต์ต่างๆเพราะมันจะต่อประเด็นไปเรื่อยๆเอฟไม่สามารถตอบคำถามตรงนั้นได้โดยตรง ถ้ามีความข้องใจถามส่วนตัวได้เลยไม่มีอะไรปิดบัง ส่วนคอมเมนต์ที่เบื่อเอฟก็ข้ามไปเลย อยากให้เข้าใจเอฟด้วย เอฟเองต้องทำหน้าที่เวลาออกงานให้สัมภาษณ์ถ้ามันเป็นการตอบคำถามซ้ำต้องขอโทษด้วย เอฟ เองก็อยากสัมภาษณ์เรื่องใหม่ๆเหมือนกันแต่ตอนนี้มันมีแค่นี้จริงๆ ส่วนเรื่องความรักถ้ามีอะไรพิเศษข้ามขั้นจะให้สัมภาษณ์แน่นอน